สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันนี้เป็นเสาร์วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้เอ็มเนี่ยมาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดนะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แม่ร้อยสี่สิบห้าบวก ร้อยสี่สิบห้าบวกแต่ร้อยห้าสิบแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเครื่องดำนะครับเครื่องดำอมนะครับขอบหูดำ นะครับ ลูกแม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก
สองหมื่นห้า
เศร้าหานะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ เศร้าหานะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ถ้ายืนงามอยู่ขอแข้งขอขาดีนะครับถ้ายืนดีนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับลูกเครื่องดำสนิทนะครับ นะครับเลี่ยมดีนะสวยอยู่นะครับสาวห้า โอ้ ครับ <laughs> แม่กับมื่นลูกกับมื่น สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
เก้าหนึ่งสามแปด
เก้าหนึ่งสามแปดเป็นนะครับสนใจต้องมาสอบถามมันมันนี่เรือจะโค้มมันนี่
เรือคมนี่แหละครับแม่สาวน้อย
แม่สาวหน่อยจะบาทครับ
หมื่นสามพัน
หมื่นสามนะครับอ่ะ หัวล้นล้นนะครับมีตุ่มเขาหน่อยนึงนะครับ อ่ะหมื่นหมื่นสามนะครับ สีจำปาสีข้าวเปลือกนะครับ นะครับสาวรอผสมพี่น้องสาวน้อยนะครับ หมื่นสามนะครับหมื่นสาม เครื่องดำอมนะครับเครื่องดำอมนะครับ หมื่นสาม เครื่องดำอมนะครับอ่ะนะครับ กะ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ คือชมไลฟ์สดแล้วนะครับตัดสินใจบ้านใดนะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ ประมาณสิบเอ็ดโมงหรือว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับมาชมคลิปอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเอมี่สิลงคลิปให้นะครับ อ่ากล้องตัวที่ไลฟ์สดอยู่นี่มันเน็ตมันบ่ค่อยดีนะครับเน็ตมันสิแตกๆจังไงจักหน่อยนะครับ นะครับ มามาชมในอ่าวิดีโอนะครับเดี๋ยวเอมี่สิลงคลิปให้นะครับ นะครับสิชัดเจนกว่านะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ แต่ว่าถ้าชมชมไลฟ์สดก็สิได้ได้เบิ่งก่อนนะครับได้เบิ่งก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ นะครับ ครับ โอ้ ในหอยงัวใหม่ตัวเนี่ยนะครับนะในหอยงัวใหม่นะแม่ลูกพี่น้องนะครับ เบิ่งกันนะเบิ่งเบิ่งนะครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นใหญ่ไข่นะเพิ่นใหญ่ไข่มานะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่แม่ผสมแล้วนะครับ แม่ผสมแล้วนะครับแม่เครื่องดำลูกเครื่องเหลืองอมนะครับแม่ลูกค่าเจ้าบาทนะครับ
จะได้สองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่ผสมจะเดือน
ได้สองเดือน
ได้สองเดือนอ่ะ สองตัวสามหัวใจพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกนะครับสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวก สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สองตัวสามหัวใจนั่นนะนะครับ แม่เครื่องดำลูกเครื่องเหลืองอมนะครับ แม่เครื่องดำลูกเครื่องเหลืองอมนะครับ เอาเรียบดีอยู่อ่ายางงามอยู่นะครับ ปลายางงามอยู่นะครับ นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ ศูนย์แปดสอง แปดห้าแปดห้า ห้าแปดศูนย์นะสนใจโทรมาสอบถามกันเลย สองตัวสามหัวใจนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสำหรับเอา นะครับฟ้าเริ่มปิดแล้ว คือมั่วๆนึง อากาศคือยังพายุสิมา <laughs> ลมก็เย็นๆนะครับลมเย็นๆนะครับแต่มินพาเราเร่งๆไปนะครับ เร่งๆไปย่างไปเบิ่ง เบิ่งกันนะท่านเพิ่นต่อราคากันอยู่ เพิ่นต่อราคากันอยู่ว่าอ้วนนะ เศร้าสี่ห้าร้อยนะ สองหมื่น สองหมื่นหกกับสองหมื่นสี่นั่น ตัวนี้สองหมื่นสี่ตัวนั้นสองหมื่นหก มันเตี่ยวกันครับ ครับงวดตัวละเศร้า เศร้าสี่ โอ้ท่านเป็นจองใจ ครับ อ่ะแอดมินพายางหลอกเหมือนกันนะ งัว งัว งัวแบบนี้เป็นตลาดเพิ่นขายจักบาทเนาะไปถามลองถามเหมือนกันนะ งัวจำปาเครื่องเหลือเครื่องเหลือง แม่ม่านอยู่บ่ครับเนี่ย แม่ม่านเปิดราคาอะไรไปไหนเนี่ย เศร้าห้านั่น งัวอ้วน ครับ สองหมื่นห้าพันมาสั่นครับ ราคาเปิดนะครับ หางดีด้วยครับ สูงร้อยสี่สิบบวกนะ เศร้าสี่ ทางดังสิโอ้ <laughs> มันทางดังใส่ไหม ว่ามันทางดังใส่ไหม ครับ ว่ามันทางดังใส่ไหม บ่คือแบบ แม่ลูก เป็นตอนราคาเนี่ยอันนี้ลูกประมาณลูกหานะเป็นครับ เบิ่งจากเขาแล้วเขาหากันนะ ว่าท่านนี่เป็น งัวมุมนะครับ งัวแดงนะครับ ติดหน้าดำนิดหน่อยงัวแดงหน้าดำนะครับ แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่ เป็นตอนเป็นตอนราคากันอยู่ นุ่มดี มันก็รับพิจารณาอยู่ข้างใน เท่าใด เท่าใดป่าสามเจ็ดบ่ อยากเท่าใด สี่หมื่นสี่หมื่นขวบมันป่ามันว่า สี่หมื่นขวบ แม่สองหมื่นลูกสองหมื่น เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ นะครับ เทวดาเพิ่นว่า ให้ สามเจ็ดนั่น นะครับโอ้ท่านมันให้นะครับ สี่หมื่นขวบนะครับ ป่ามันว่ามันอยากนะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าแต่ร้อยห้านะครับร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ขายืดงามนะงัวอ้วนนะครับพี่น้องนะครับงัว งัวโครงสร้างดีนะครับงัวมีเนื้อมีหนังนะครับ เขา หัวจะวัดเด็กกันนะ ลูกบ่เกินสองตัวแม่นี่นะครับ นะเผลอๆลูกแรกด้วยดิเขา เขากันหนึ่งนะครับ ครับ ขวมสี่สันเพิ่นว่าเป็นตอนราคากันอยู่นะครับ ทางนี้มีครับ เอ่อมีตัวเป็นตะเบิงวันนะครับ นะครับเห็น มาแล้วเมฆดำมาแล้วนะครับคุณนะครับ เมฆดำมาแล้วมือข้างหันนะฝ้าปิดนะครับ อากาศก็เย็นๆยังไงนะครับ ตัวคู่ฝนยาวเด้นะครับ ตัวก้อนเดียวนะครับก้อนเดียวยาวๆนะครับ เมฆดำยาวเลยนะครับ เป็นแต่ นะครับไอ้มิ่งก็สิฟ้าวไปกันแล้วพี่น้องนะครับ ฟ้าวไปเพิ่นเพิ่นตัดสินใจอยู่นะครับ เพิ่นตัดสินใจกันอยู่นะครับ แดดส่องแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอเปลี่ยนมุมกันนะครับ เปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับ โอ้มีไก่ขายเป็นตัวนึงเพิ่นขายไก่ตัวนึงนะครับ โอ้เล่ ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวงัวขาว งัวขาว นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ถามหาอีกถามราคางัวขาวนะมัน อ๋อเวียดนามซื้อแล้วพี่น้องโอ้โอ้มันตื่นสีมันตื่น นะครับ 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 เวียดนามซื้องัว เต็มรถสิบล้อหนึ่งแล้วนะครับ มื้อนี้อาจจะสองสองรถสิบล้อพี่น้อง อาจจะเต็มพ่วงแม่ลูกนะมื้อนี้นะครับ เพราะว่าตอน นะครับมื้อเช้านี่เต็ม แม่ลูก นะครับ ซื้อ อืม ครับ เวียดนามซื้อแม่ครับ เวียดนามซื้อแม่ ในห่างมันซื้อลูกอืมแยกกัน นะ เดี๋ยวรอถามกันว่าเพิ่นซื้อแม่ไปหลายเป็นหยังครับ วัวขาวเครื่องดำหมื่นหนึ่งพันครับ ศูนย์หกสี่
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งสามสี่ศูนย์
หนึ่งสามสี่